สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอฝากคลิปที่ได้จัดทำขึ้นนี้ให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อร่วมแสวงบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และตั้งใจที่จะนำมาฝากทุกท่าน เพื่อให้ได้ปฏิบัติและเยี่ยมชมไปพร้อมกัน การนำเสนอคลิปจะมีทั้งชายและหญิงในการจัดทำขึ้นนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อส่งต่อพลังบุญด้วยกันค่ะ
ยาเทวี จามเทวีนามิกา อภิรูปา อโหสิทัสสนียา ปาสาทิกาพุทธสาสเน จะอิภิปสันนา สาอตีเตเมตตายะเจวะธัมเมนะ จะหริภุญชยธานิยา รัชชังกาเรสิ หริภุญชยะนครวาสีนังปิ มหันตังหิตสุขัง อุปาเทสิอหังปสันเนนะ เจตสาตัง วันทามิ สิระสา สัพพทา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดลำพูนนะครับ ท่านใดที่เคยมาเที่ยวทางภาคเหนือ ผ่านจังหวัดลำพูนบริเวณดอยติ ท่านจะมองเห็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่ทางด้านซ้ายมือ ถ้าหากท่านตรงไป ก็จะเป็นการเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีกันนะครับ เมื่อท่านเดินทางถึงแยกไฟแดงดอยติ ก็ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่จังหวัดลำพูนกันนะครับ จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในภาคเหนือ นับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ เคยเป็นที่ตั้งของนครหริภุญชัย ในสมัยพระนางจามเทวี เดิมชื่อเมืองหริภุญชัย เป็นเมืองโบราณมีอายุประมาณ 1,300 ปี ตามพงศาวดารโยนก เล่าสืบต่อกันถึงการสร้างเมืองหริภุญชัย โดยฤาษีวาสุเทพ เป็นผู้เกณฑ์พวกเมงคบุตร หรือชนชาติมอญมาสร้างเมืองนี้ขึ้นในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำกวงและแม่น้ำปิง อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำพูน บริเวณสวนสาธารณะหนองดอก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ซึ่งอนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระนางจามเทวี ที่เป็นองค์ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย พระนางจามเทวีทรงเป็นปราชญ์ที่มีคุณธรรม และเป็นนักรบที่มีความสามารถกล้าหาญชาญชัย อีกทั้งพระนางยังเป็นผู้นำพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม มาเผยแผ่ในดินแดนแถบนี้ จนรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยครับ ในรัชกาลของพระองค์นั้น นครหริภุญชัยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ประชาราษฎรต่างอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธศาสนาได้รับการทำนุบำรุงรักษาอย่างดี ตามตำนานได้กล่าวว่า ประสบนิกรต่างมีใจศรัทธา สร้างวัดขึ้นเป็นจำนวนถึง 2,000 แห่ง และกาลต่อมาวัดทั้ง 2,000 แห่ง ก็มีภิกษุจำพรรษาอยู่ทุกแห่งเลยนะครับ ภายในบริเวณอนุสาวรีย์มีร้านจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน พวงมาลัย น้ำมันเติมตะเกียง สำหรับนำไปสักการะพระนางจามเทวีด้วยนะครับ ชาติกำเนิดของพระองค์นั้น ในตำนานจามเทวีวงศ์และตำนานมูลศาสนากล่าวว่า เป็นพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงละโว แต่ตำนานมุขปาฐะพื้นบ้านแห่งหนึ่งกล่าวว่า พระองค์เป็นธิดาของคหบดีชาวหริภุญชัย พระนางจามเทวีเมื่อแรกพระราชสมภพกล่าวว่า ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง พุทธศักราช 1176 เวลาจวนจะค่ำ ขณะเมื่อพระนางยังมีพระชนม์ได้ 3 เดือนนั้น มีนกยักษ์ตัวหนึ่งโฉบเอาพระนางขึ้นไปบนฟ้า เมื่อนกนั้นบินผ่านหน้าสุเทวฤาษีซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ณเขาอุจฉุดบรรพต ท่านจึงได้แผ่เมตตาจิต ให้นกนั้นปล่อยทารกน้อยลงมา แล้วรับเอาเด็กนั้นเป็นบุตรบุญธรรม ต่อมาพระนางได้ร่ำเรียนสรรพวิชาการต่างๆ จากสุเทวฤาษี ท่านสุเทวฤาษีจึงได้ผูกดวงและตรวจสอบดวงชะตา ทราบว่ากุมารีผู้เป็นบุตรบุญธรรมของท่าน จะมีวาสนาเป็นถึงจอมกษัตริย์ ปกครองบ้านเมืองอันใหญ่โต ซึ่งจะรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้า จึงตกลงใจว่าจะต้องส่งเด็กหญิงไปสู่ราชสำนักเพื่อรับการอภิเษกขึ้นเป็นเชื้อพระวงศ์ให้สมควรแก่การที่จะได้เป็นใหญ่ต่อไป และที่เหมาะสมในสายตาของท่านฤาษีก็คือ ราชสำนักแห่งกรุงละโว ซึ่งเป็นราชสำนักที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในสุวรรณภูมิเวลานั้น ประมาณปีพุทธศักราช 1202 สุกทันตฤาษี ซึ่งเป็นสหายกับสุเทวฤาษี ได้เดินทางพร้อมกับนายควิยะผู้เป็นทูตของสุเทวฤาษีมายังกรุงละโวเพื่อทูลขอพระนางจามเทวีจากพระเจ้ากรุงละโว เพื่อไปเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองใหม่ ที่สุกทันตฤาษีกับสุเทวฤาษีสร้างขึ้น ซึ่งก็คือเมืองหริภุญชัย หรือเมืองลำพูนในปัจจุบันนี้นั่นเอง ตอนนี้เราเดินมาทางด้านขวาของอนุสาวรีย์ จะมีรูปปั้นของพญาช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ชื่อว่าปุกำงาเขียว มีลักษณะเด่นคือตัวสีคล้ำ งาสีเขียว เป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์มาก เมื่อออกศึกสงครามครั้งใด เพียงช้างหันหน้าไปทางข้าศึกศัตรู จะส่งผลให้ศัตรูอ่อนแรงลงได้ และหากงาของช้างชี้ไปทางใด ก็จะเกิดภัยพิบัติ และผู้คนในเมืองเกิดล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ และหากเราเดินอ้อมไปทางด้านหลัง เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีรูปปั้นม้าทรงของพระเจ้ามหันตยศ พระราชโอรสของพระนางจามเทวี และในโอกาสต่อไป เราก็จะนำท่านไปเยี่ยมชมโบราณสถาน กู่ช้างกู่ม้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ของจังหวัดลำพูนครับ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เปิด 24 ชั่วโมง สามารถมาไหว้ขอพรเจ้าแม่ได้ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน ส่วนใหญ่คนจะแวะเวียนมากราบสักการะและขอพรในช่วงค่ำ เพราะอากาศไม่ร้อน นอกจากนี้ในช่วงก่อนวันลอยกระทงประมาณ 1 เดือน บริเวณลานอนุสาวรีย์จะมีการแขวนโคมไฟแสงสีสวยงาม โดยบนโคมที่ประชาชนนำมาแขวนนั้น จะเขียนคำอธิษฐานไว้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เราจะนำเสนอการทำบุญกราบไหว้สักการะ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อเป็นมงคลชีวิต ให้ทุกท่านได้เที่ยวชม และร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ